เป็นยังไงหนอ ปลาลอยหลาย
ลงแป๊บนึงนะ ลงน้ำแป๊บนึงนะ
ติดเหรอครับลงมาเลยครับ
เนี่ยลงน้ำแล้วดึงยากเข้ามาเวลานั้นเราก็ดึง
ให้ผมซ้ำไหมล่ะดึงลากไหมล่ะ แล้วจะลง
จะลงหรือจะซ้ำ
ไหน
ลงไปเหนียวก็ฉูดมาหน่อย
ติดอะไร
เนี่ยติดเนี่ย ผักไอ้กระเฉดอะไรป่า ลงเอาก็ได้มั้งเนาะ
ผมลองเลยลองก่อน แล้วลงไปก็เปียก มาเลยไม่ต้อง
แล้วดึงดีกว่า
เดี๋ยวมันลงไปเปียกเฉย
แล้วก็ถกเข้ามามันจะดึงง่าย
เรียกได้ครับเรียกได้ถ้ามันติด
ครับ
ครับ
ครับ อยู่ไกลมันอยู่ไกลดึงไม่ทัน เนี่ยผักตรงนี้มีตัวหนึ่งผมยังไม่เก็บ อยู่กับลูกดอกเลย ขอบคุณครับ
ครับผม ครับนายก
แม่นหรือฟุกเนี่ย
ฟุกครับ
<laughs> สองตัวเลย
เอา
โอ้ย
เช้ายังไกลๆเลย
เอ้าแม็กนิ่งนั่นนี่
เลย
นั่นน่ะแดงๆนี่ นี่
โอ้
มันหลุด
ติดสันแล้วนี่
มันหลุด
นั่นรุดแล้วเห็นป่ะ
เอาใครต้องการเอาปลาไปทำปลาร้าครับมาเอาเลยครับ
ได้หรอวะ
เวียงนี่กลุ่มใหญ่ๆนี่
เดี๋ยวปลามันหนี ไม่ยอมเข้าเอง
โอ้
เอา
โอ้นึกว่าปลาตัวใหญ่เนาะ
เฮ้ยจับแผลไม่ได้ให้เดี๋ยวแหจมนะ
เรียบร้อยแล้วจมแล้วแฮนะ
แล้วไปดูไหมเขาตายน่ะ
ตรงไหน
ซอย31นะแถวนั้นน่ะ พม่าเหยียบ
พม่าผู้หญิงสองคน
เละหมดแล้ว
สองคนเลยเหรอ
สองคน
เละหมดแล้ว
ขี่รถมาเมื่อกี้เนี่ย
หาเก็บชิ้นส่วนไม่ได้หรอก
ปั่นจักรยานเลยเหรอ
ตอนปีแค่เหรอพม่าโอ้มันขี่รถมาก็ไม่กลัวรถหรอก ย้อนสอนมา
ต้องหลบมัน
ข้าวไม่ได้หรอก ข้าวไม่ได้
เรียบร้อยว่าดังปก
เล็กตัวใหญ่
ตัวเล็ก
<laughs> ดัง
ยิงตัวเล็กโดนตัว ยิงตัวใหญ่โดนตัวเล็ก
ยิงตัวเล็กโดนตัวใหญ่
รุ่นนี้กำลังดีเนี่ย รุ่นหวานกล้างเยอะ
เอารุดอีกแล้ว
เอาดูดอกเป็นไง
จอก
เฮ้ยกระบะเอาเปล่าเฮ้ย
กระจอกจะวะ
ปล่อยมันเลย เห็นตัวเล็กตัวใหญ่
เห็นตัวเล็กๆยิงขึ้นมาตัวใหญ่นะ
ใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ยมันยิงไวว่ะเดียวเต็มรังแล้ว
<laughs> ขัดใจอะไรพี่
ผู้ใหญ่ปะ
สติ๊กคัดซะได้
นี่ เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ หุ่น
นอก
โอ้ยหุ่นอะข้างบนอะ
แรงไหน นอกตัวใหญ่ไม่ยิง
ยิงไม่โดนอีกนะฮะ
โอ้โห หันข้างไงอย่างสวยเลย
ยางมันแข็งอยู่
ฮะ
อ๋อปลาออกปลาออก
บอกว่า
เอา
บอกว่าไง
ไพ่ถึงไพ่มายังดีไว้ไพ่มันใส่
ให้มาเอาปลา
เห็นแล้วขาวๆดำๆมัน
ครับ
เอาตังค์น้ำมันเด้อ
ครับ
ยินบ่
ครับผม
เจ้าละอัน
โอ้ยป๊อก
บอกเหรอ
มันแอบมาขึ้นข้าง
อันนี้เฮีย
ไล่แหเมื่อกี้ จะมาหวานตรงนี้
พอได้อยู่ครับเอาครับ อยู่หมองเฮาเคยมานี่ละ ครับ โอ้โดนตัวเล็กก่อนครับ ตัวใหญ่โดนไหมครับอุ้ยหลุดครับ หลุดไหม โอ้โหตัวใหญ่หลุดครับ ใส่เงี้ยงแล้วมั้ง